สี่ห้าหก Channel สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสี่ห้าหกซาเนลเลยนะครับผมนี่เราก็อยู่กับค่าย แอมเบดสามห้าเจ็ดเนาะครับเนาะเอามาพี่น้องเอ้ยก็มาเล่นเกมสร้างเนาะครับเนาะอาทุน หนึ่งพัน นะครับเดี๋ยวเราล่าโบนัสไปที่ bet สามสิบเลยแล้วกันนะครับผมนะ ห้าสิบรอบเงาเงา เฮ้ยตับตับตับไปครับผม เอาก็มานำเก็บอันสักหน่อยนะครับผมนะกับทุน หนึ่งพัน เนาะครับพี่น้องเนาะล่าโบนัส bet สามสิบยาวกันไปนะครับผมเอาอันดับแรกก็สวัสดีย้ำโซนะครับผมนะก็มาแล้วมาแล้วนะครับผม ขอเปิดประเดิมด้วยเกมสักหน่อยนะครับผมนะมือนี้เนาะ ไปเรื่อยๆครับผม ก็อยู่กับสล็อตทุนน้อยนะครับผมนะ <laughs> สล็อตทุนน้อย <laughs> ไปกันเลยครับพี่น้องเอ้ย ตอนนี้ก็ยังเงียบกริบอยู่เลยนะครับผมนะยังมิดซีรีนะครับผมใส่ขบวนตะเนียงขบวนตะเนียง เงียบกริบเลยนะครับผม โอ้ยไปละครับพี่น้องเอ้ยดูดเอาดูดเอาเลยนะครับผมน่ารอดมุมเล่งบ่นอนทุนพันหนึ่งข่อยแน่นอน สวยไว้แตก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 โอ้ย <laughs> เฮ้ยเรียบร้อยเรียบร้อยโบนัสโบนัสเบียร์สามสิบเรียบร้อยอุ้ยแถวสุดท้ายเรียบร้อยอึบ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 เอาเรียบร้อยครับผมมาแล้วนะครับโบนัส bet สามสิบของเฮานะครับ อ่ะนี่เดี๋ยวสั่งหน่อยพี่น้องเอ้ยมา มาเบิ่งครับผมโบนัสจะแตกไม่แตกมันอีกเรื่องหนึ่งนะครับผมนะขอให้เข้าโบนัสไปก่อนล่ะครับผม ไว้แตกไว้แตกไว้แตกเงียบกริบ <laughs> เอ้ย สวยเอาละไงจังหวะนี้ไว้แตกสองไว้แตกสองไว้แตกสองสวยงามเอาละไงจังหวะนี้บังไงมานะครับผมมาแล้วมาแล้วนะครับไอ้เก่งครับผมพันห้าสวยงาม ไม่ก็สวยมีต่อมีเตียมเลยเรียบร้อยเลยนะครับผมรางวัลแบบเบิ่มเบิ่มเอา บางนี่ก็ซูเปอร์หวานเจี๊ยบเลยนะครับพี่น้องเอ้ยพันเจ็ดเน้นๆเลยนะครับผมนะอ่ะมาดีครับผม ว่าแต่ไว้แตกครับผมเกมเหนียว ไว้แตกสองแตกสามแห่งดีนะครับผมสวยไว้แตกไว้แตกไว้แตก โอ้ไก่พวดไว้แตกโอ้ยมันไก่พวด <laughs> มันไปบ่ฮอดนะครับผมสวยขบวนตะเนียงขบวนตะเนียง โอ้ย สวยงามเอาแล้วไงจังหวะนี้ไว้แตกสาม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 สวยงามเอาแล้วครับผมบางนี้บางใหญ่แท้แน่นอนบางนี้บางใหญ่นะครับมาแล้วก็เตะกับผมสวยงามมีไหมเอ่ยเรียบร้อยเลยนะครับผมนารางวัลแบบเบิ่มๆนะครับเอาบางนี้ก็ซูเปอร์หวานเปียบเลยนะครับพี่น้องเอ้ยสี่พันเน้นๆครับผม ก็มาดิครับจบเรียบร้อยครับพี่น้องเอ้ยอ่ะโบนัสก็จบไปที่ หกพันสี่ร้อย เลยนะครับผมนะ bet สามสิบเด่นนี่ <laughs> เบ็ดสามสิบเด้นี่ไปกันต่อเลยละกันนะครับผมเฮ้ยอย่าบอกนะว่าเข้าโบนัสสองรอบติด ถ้ามาก็มาแบบบึ้มๆเลยแม่นบ่ มาแบบพร้อมกันเลยหรือว่ายังไงเขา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 ทีเถิดด้วยอภินิหารของหลวงปู่โดเรมอนเข้าทีเถิด เข้าทีเถิดเบรกเบรกเบรกสวยงามมาโบนัสสองรอบติดเลยนะครับกับเกมอันสังน้อยนะครับผมนะเจอหน้าอีกแล้วครับผม เอาขอแบบวังหันจักบังเลยนะนะครับผมนะ สวยไว้แตกไว้แตกไว้แตกสองไว้แตกสอง สวยงามเอาละครับผมไว้แตกจังหวะนี้ได้ใช้ไหมเอ่ยได้ใช้อยู่ครับผมมาแล้วปักเก้าไปนะครับผมนะสวยงามไว้แตกสองแบบนี้ได้ใช้ไงโอ้ยบังหน่อยพี่น้องเอ้ยปักเก้าไปนะครับผมนะมีต่อมีเตียนไหมเอ่ย เรียบร้อยเลยนะครับผมรางวัลแบบเบิ่มเบิ่มเอา บางนี่ก็รางวัลก้อนตัวนะครับเหนื่อยเก้าร้อยหวานเจี๊ยบนะครับผมนะสวยๆงามๆผมว่าเบ็ดสามสิบปีละครับผมกำลังพอดีพี่น้องเอ้ยบนหน่อยแล้วก็บ่หลายไปนะครับผมกำลังพอดีครับผมสวยเอาแล้วไงจังหวะนี้ไว้แตกไว้แตกไว้แตกสวยงามเอาแล้วครับผมตัวเจมาเต็มเครื่องเลยนะครับผมปักเข้าไปนะครับผมมีต่อมีเตียนไหมเอ่ย สวยขบวนตะเนื่องเออมาขบวนตะเนื่องอีก ยังยังบังไงยังมาแตกนะครับผมบังซุปเปอร์อยู่ใส่เนาะบังซุปเปอร์ ไว้แตกไว้แตก เออเอาแล้วไงจังหวะนี้คอมโบต่อเนื่องมา สวยงามเอาแล้วครับผมวายแตกได้ใช้อยู่นะครับบังคอล่อนะครับกับปักเข้าไปนะครับมีต่อมีเตียนไม่เอ่ย เฮ้ย <laughs> เอขาดเอนะครับผมนะ มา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 ขอวายแตกสามหน่อยสวยไว้แตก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 สวยงามเอาแล้วครับผมไว้แตกได้ใช้งานอยู่มาแล้วก็ปักเข้าไปนะครับผมมีต่อมีเตียน เค สาม เค สาม สวย เค สาม เค สาม โอ้ย เค สาม ไม่มานะครับผมนะ สปินสุดท้ายว่ายังไงสวยไว้แตกไว้แตกไว้แตกเงียบกริบ <laughs> เอาโอเคนะครับโบนัสรอบที่สองก็จบไปที่ สองพันสามร้อย นะครับสงสัยสังน้อยจะตังเบิดแล้วนะครับผมนะอ่ะพอพอพอนะครับ เอาโอเคนะครับผมนะก็ไม่ไปต่อแล้วนะครับผมนะสำหรับเก็บอันสังน้อยนะครับผมทุน หนึ่งพัน นะครับผมนะก็ฟาดมา เก้าพันสองร้อย ครับพี่น้องเอ้ยกับแบบหวันเตียบเลยนะครับผมนะปะเดี๋ยวเราไปหาเล่นแนวอื่นกันดีกว่านะครับพี่น้องเนาะแตกแล้วก็แยกย้ายกันเหมือนเดิมเท่านั้นแล้วนะครับผมนะอ่ะป้าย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 เอาข้ามุย